สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมมาพร้อมกับเกมสุดแซ่บอีกเกมหนึ่งแล้วทุกคนโอ้ยบอกเลยว่าโคตรจะชอบ ด้วยความที่combat มันก็สนุกด้วยแหละนะฉากเสียวก็โคตรจะเบิ่มไปด้วย มันก็เลยทำให้ผมรู้สึกแบบชอบเกมนี้มากๆเลย แต่ก็มีอีกอย่างหนึ่งครับที่น่าเสียดายคือเกมมันยังอยู่ในโหมดไอ้นี่อยู่นะพัฒนาอยู่นะทุกคนสาวๆเลยน้อยหน่อยนะครับแต่ขนาดสาวน้อยอ่ะฉากเสียวยังเบิ่มโคตรๆเลยแม่งเอ้ยกูตีเวอร์อีกแล้ว เออ นั่นไง ก็ต้องขอยอมรับเลยว่าแบบ แบบมันอะมันสนุกอะเข้าใจปะมันมีระบบเหนื่อยอะไรอย่างเงี้ยชอบมากเลยไอ้เกือบแล้วกู เกือบแล้ว ซึ่งไอ้ใจความในการเล่นเกมนี้มันก็ไม่ได้ยากอะไรขนาดนั้นครับ คือหน้าที่หลักของเราคือทำยังไงก็ได้ ให้ตัวเองไม่เสียสิ่งนั่นเองนะทุกคน เสียสิ่งเท่ากับตายอุ้ยเชี่ยฟังดูง่ายนะ แต่แบบแม่งเอ้ย มันบ่ง่ายเลยนะไอ้พวกเนี้ยมันแบบมันโหดมันโหดมาก นะครับ ระบบมีเลเวลด้วยฮะชอบตรงนี้แหละ ยิ่งเราเวลสูงเงี้ยเรายิ่งเก่งขึ้นนะครับยิ่งกดตัว C กันได้นะครับทุกคน แต่ว่าถ้าแบบ โล่แตกเมื่อไหร่ก็หนาวขี้เมื่อนั้นนะครับทุกคนซึ่งฉากเสียวอะทุกคนโอ้ยฉากเสียวของดีของเด่นเลยแหละสำหรับฉากเสียวเกมนี้เสียดายที่ว่ามันไม่สามารถเอาออก YouTube ได้ถ้าออกได้นะมึงเฮ้ยบอกเลยว่าบันเทิงจัดฉากเสียวมันโคตรเบิ่มภาพก็น่ารักน่ารักซึ่งเดี๋ยวผมจะลองเล่นดูสักหน่อยละกันครับ จะได้ให้คนเห็นว่าเกมเพลย์เป็นประมาณนี้นะประมาณนี้มันก็ไม่ได้มีอะไรเยอะแค่อยากเล่นให้ดูเฉยๆ ถามว่ามันยากไหมมันยากนะเกมเนี้ย เอาเรื่องอยู่เหมือนกัน ตรงที่จำนวนศัตรูเนี่ยทุกคน นี่ไงกฎข้อแรกนะครับ ถ้าเห็นมันพุ่งมาเนี่ย อย่าพยายามหลบครับ โอกาสหลบแม่งน้อยมาก ชักโล่ขึ้นมาดีกว่าครับ ปลอดภัยกว่าเยอะ แต่ผมก็มักจะลืมตลอดนั่นแหละ มักจะลืมแล้วก็จุกเอาอย่างเงี้ย สุดท้ายก็โดนเขาจับทำผัว เกิดนั้นเนี่ย นี่ไงทีนึง ทำสาวๆออกมาเนี่ยน่ารักอะพูดแค่นั้นแหละ มาเหอะน่ารักแค่ไหน ไม่เก็บไว้หรอก Let's go level up ละ ถามว่า level up แล้วมีผลดียังไงผมเดาว่าน่าจะเป็น max HP ที่เยอะขึ้น แล้วก็ damage ขั้นต้นครับ ที่น่าจะเยอะขึ้นตามมาด้วยนั่นเอง เห็นป่ะมันเยอะมากนะเว้ย ไอ้พวกกิกกี้เนี่ย คือมันแสดงออกให้เห็นว่าพระเอกเรานี่แม่งฮอตมากๆทุกคน จริงๆแล้วนะครับ ระบบมันยังไม่มีอะไรเยอะ จริงๆแล้วเราแค่พยายามหาบันไดเฉยๆก็ได้ ถ้าอยากจะชนะนะครับ หาบันไดให้เจอก็ชนะแล้วไม่ต้องสู้เลยก็ได้ แต่ก็สู้เอามันนั่นแหละทุกคน อีกอย่างตอนเราแพ้เนี่ยเราก็ได้เห็นฉากเสียวด้วย ก็ไม่เสียหายอะไรขนาดนั้น ก็ประมาณนี้ฮะสำหรับเกม Labirynth of Abjuku นะครับ เดี๋ยวทิ้งชื่อเกมไว้อีกทีจำชื่อเกมเต็มๆไม่ได้ ยังจำได้แค่ Labyrinth ประมาณนี้ฮะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้คาวบอยขอตัวลาไปก่อนนะฮะ เจอกันครับ